สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมานี่มากินข้าวนำกันนะคะ พี่น้องมานี่มีของแซ่บของนัวคู่ครัวอีสานนะคะ ไส้กรอกลาวไส้กรอกอีสานจ้า ไส้กรอกอีสานพี่น้องเห็นบ่ ไส้กรอกอีสานอันนี้ก็ทอดมันจ้าอันนี้ก็ทอดมันอันที่พิเศษกว่านั้นคือ พี่น้องเห็นบ่ ต้มแซ่บนะคะต้มแซ่บให้พี่น้องได้เบิ่งต้มแซ่บนำกันเนาะ นี่คือต้มแซ่บจ้า ต้มแซ่บ ผ้าขี้ริ้วมัน ผ้าขี้ริ้วนะคะ
แล้วก็เอ็นแก้ว
แล้วก็เอ็นแก้วน้ำควันหุยหุยพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ไส้กรอกอีสานกินกับนี่ ของคู่ครัวเรามีนะคะ แล้วก็คุณพีมากินข้าวนำกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมากินไส้กรอกอีสานนำกันนะคะไป สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสิคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องมากิน ไส้กรอกนะคะ ก็กินมือไปแล้วเป็นอย่างจ้ะ
<laughs>
ไส้กรอกอีสานจ้ะพี่น้อง อุ้ย
ช้อนโบราณ
จำเจาะ
ไม่ใช่ช้อนโบราณ
พี่น้องกินไส้กรอกอีสานกันนะคะ
จิ้มไปเลยค่ะครึ่งเม็ด จิ้มเข้าไปเลย
แซ่บพี่น้อง
หอม
แซ่บ เผ็ดไหม
ลองเคี้ยว
<laughs> เอ้าลองผิดอัน
อืม
เผ็ดปะ
อืม
เผ็ดใช่ไหม
ทอดเผ็ดแล้วจัง
ฮะ
อาทิตย์ที่แล้วยังไม่เผ็ดเลย
ที่นี่เผ็ดใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยพริกแก่ละไง
โอ้เผ็ดมาก
พริกเขียวเผ็ดเผ็ดขาวพริก
พริกขาวอ่ะ
เผ็ดมาก
โอ้ my god
เผ็ดหนูต้องกลัวไงหนูต้องถามว่า
โอ้ยเผ็ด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  โอ้ โอ้ยเผ็ดถึงใจเลย เอ็นแก้วยังกรอบเลยนะ โอ้ยเผ็ดแต่เลย
เผ็ดมากใช่ไหม
โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลย พริกบ้านเราปะเนี่ย
พี่จินดา
โอ้ โอ้ my god
พี่จินดาซดน้ำ
ตอนนั้นกินไม่มีความรู้สึกเผ็ดเลยนะ
นี่มันแก่ไงพี่
ทั้งร้อนทั้งเผ็ดเลย
พี่มันแก่แล้ว ชิมดูก่อน กินแสบกินนัวคูคั่ว
เปื่อยไหมเปื่อยไหม
อังกฤษ
เปื่อยไหม
มันต้องเปิดกว่านี้สิคะ
เอ้า มันเปื่อยแล้วนะ
เอาพริกนี้ใส่ เอาลูกโดดใส่เนาะใช่ไหม้
โอ
เรียกลูกโดดใช่ไหม เอาโดดก็โดดเอาโดดหนี
โดดเข้าถ้วยแล้ว
กินแล้วจะได้โดดหนี
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลย
มันเผ็ดพี่หนูบอกมันเผ็ดมาก
อันที่จริงเราไม่น่าไปใส่มะขามเนาะ ต้มแซ่บสมัยใหม่ ไม่เป็นไร เราบอกเขารู้ กรอบเลย
คุณพี่ใส่มะขามก็เลยเป็นรสชาตินี้ ถ้าพี่ไม่ใส่มะขามจะเป็นรสชาติแซ่บเบ็ดมะนาวใส่นะรสเนี้ยเบ็ดมะนาวใส่อุ้ยหนูจะกินพี่หนูก็กลัว เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดแป๊บเดียวแล้วก็หายแล้ว
เออ
รู้ว่าเผ็ด
โอ้ยคุณพี่ขา
อะไร
มะขามพี่ไม่เปื่อย
ไหน เนื้อไม่ใช่มะขาม
มะขามเนื้อ
เนื้อเปื่อยลุยตุ้ยแล้ว
อันพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้าเด้อมีพริกอันนี่น้ำพริกกันขาวพริกขาวพี่น้องเนี่ย
พริกขี้หนูขาวทั้งเผ็ดทั้งร้อน เมื่อเดือนที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วกินยังไม่เผ็ดเลย
เผ็ดมาก
รู้ว่าเผ็ดก็กินใหญ่เลย
เผ็ดได้ใจเลย เผ็ดจริงๆ
เนื้อก็เปื่อย เปื่อยมากๆเลย มันเย็นเร็วเนาะพัดลม
กินกับมันทอดพี่น้อง เผ็ดแห้ง
ทอดมัน
ทอดเรา
เราก็ทอดมัน
ทอดเราของเรา พี่น้องพ่อใหญ่กำลังมา พ่อใหญ่กำลังมาเราสิกินไก่ คอยสิกินอันนี้กับเอื้อย ถ้ามันเย็นเราเอาไปเวฟได้เอาไปอุ่นได้ มันเย็นพัดลมมันเนาะ
เย็นพัดลมพอพวกนี้มันเย็นเร็ว
ถ้ามันเย็นเราก็เอาไปอุ่นได้พี่ มันจะเป็นไขมันเนาะ
อืม โอ้ลูกแม่
Open the door. Open door first. Oh, 1 hour now. About 10 minutes.
It's about enough, yeah.
Yeah.
Hello!
ฮัลโหล
Hello, hello, hello.
เป็นตกใจกันพี่น้องแป๊บนึง
Shima. No.
ร้องดังนะร้องดัง One two three เออ
เออ
ซอสเสร็จ
ซอสเสร็จ อีสานซอสเสร็จ
พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันจ้ากับข้าวแซ่บๆก็มากินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมีกับข้าวนั้นแซ่บๆก็มากินน้ำกันเด้อมานี่กินต้มยำจ้า ต้มแซ่บ พี่น้อง พี่น้องบ่ หันสดมันแล้วไปเติมมาใหม่พี่น้องเห็นบ่ เติมมาใหม่แซ่บกว่าเก่า
โชคดีหน่อยดิโชคดี
เอานี่เอาซ่อม
โชคดีค่ะ
โชคดีค่ะ โอ้ยเดี๋ยว ชน
โชคดีค่ะ
ไส้กรอกอีสานนะคะ พี่น้องมากินน้ำกันได้จ้ะเด้อ น้ำแสบน้ำนัวน้ำกัน โอ้ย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  เสียดาย เอาพริกอีกปะ
ไม่เอาแล้วเผ็ด กินไป2 เม็ดแล้ว3 เม็ดแล้วเนี่ย2 1 2 3 4
โอ้
เฮ้ยกี่เม็ดอ่ะ อันนี้มันอะไรอ่ะมันใช่พริกป่ะ
พริกสิคะ
อ๋อ3 เม็ด
โอ้ยพี่แม่หนูกิน อันนี้ลูกอ่อน
ไม่เผ็ด
ไม่เท่าไหร่ ดีไป <laughs> สดร้อนๆพี่สดร้อนๆ สดตอนร้อนๆ
ใส่พริกป่นมาไหมเนี่ย
ไม่ต้องใส่แล้ว
เพราะว่าฉันทำฉันไม่ได้ใส่พริกมา ฉันไม่ได้ใส่พริก ไปเห็นใบผักแพรวไม่ได้ซื้อมาเสียดาย
ผักแพรวที่ตลาดเนาะ
ถ้าต้มแซ่บต้องใส่ผักแพรวเนาะ
ผักแพรวที่นู่นนะ
อือฮึ
เอาชิคเก้น
Mm. Vad är det några?
เพิ่นอยากกินคนละที่กันมื้อนี้ บ่นำบ่มานั่งกินน้ำกัน
เนื้อเปื่อยมากเลยเนาะ
พริกแบบไหนที่มันเป็นพริกแก่พี่ใหม่ พริกแก่เป็นแบบไหน
มันก็แข็งอะสิพริกหนุ่มมันก็อ่อน
เหรอลองกินพริกในแก่ดูสิ
บ่เอาดอก เผ็ดมาก
เดี๋ยวลองกินพริกแก่ดูว่าพริกแก่ มันแก่หนูก็ไปหาจับดูที่มันแก่นะ
ตอนเป็นเม็ดหนึ่งแก่มากนะ เผ็ดมาก ถูกใจคุณหนุ่มเลยใช่ไหม <laughs> เขาเรียกว่ารักต่างวัย
เผ็ดจะพี่น้องเผ็ด
แซ่บต่างวัยแซ่บต่างวัยวันนี้มาแซ่บต่างวัย กินพริกแก่แซ่บแซ่บ
กิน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  แซ่บเลยพี่น้อง มิตรแนวแซ่บแซ่บต้มแซ่บ
เอ๊ะทำไมปวดหัวขึ้นมาจิ๊ด
พักผ่อนน้อย
นอนไม่หลับ
เนาะ
ตาโหลมาแล้ว
อู้เผ็ดอีหลีแบบนี้ เผ็ดได้พี่หน่อยมัน นะพี่อีกอันหนึ่ง
บ้าอร่อย อร่อยเนาะเขาทำอร่อย
ไส้กรอกอีสานได้ไหม
ไส้กรอกอีสานทำอร่อย รสชาติอร่อยมาก จะออกหวานๆหน่อยๆเนาะหวานๆเปรี้ยวๆ
ไม่คือลมโดน พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันนะคะ ต้มแซ่บเราไม่ได้กินนานแล้วเนาะ
เป็นปีแล้วมั้ง
ปีละ ถ้าไม่ว่านานกว่านั้นหนูไม่ได้ทำนานแล้วนะ เนาะ
ถั่วกรอบๆอร่อยมาก
เวลาหนูไปบ้านนะหนูจะชอบไป ให้ก็จอดรถแล้วก็ซื้อพวกนี้กิน
แต่เขาใส่เพี้ยใส่อะไรอร่อยเนาะมันขม นี่มันไม่มีเพี้ยขาย
เขาใส่เพี้ยเนาะ มาไม่ได้มันนานมันไกลเกินเนาะ
ไม่อยู่ร้านจีนอ่ะเราไม่เข้าใจซื้อเฉย
เพี้ยเหรอ
ร้านเขาแช่แข็งไว้อ่ะ
เพี้ยร้านจีนใช่ปะ
ร้านจีนร้านเวียดนามอ่ะเห็นเขาซื้อมากินกัน
อ๋อเหรอหนูไม่รู้จัก
แต่ไม่รู้จักซื้อกันเฉย มีเลือดมีอะไรเสร็จเรียบร้อย
อ๋อเหรอ พริกเผ็ด เผ็ดดีพี่น้อง ไส้กรอกอีสานนะคะพี่น้อง
ต้องกินไปกินมาอิ่มมันอ่ะ
อ้าวมนุษย์ก็ได้เนาะกินไปกินมาอิ่ม สั่งเบ้า
หิวเต็มที่เลยกินไม่ได้มาก สองจานเอง
จะว่าเขาจะกินอย่างก่อนเนี่ยพี่น้อง
กินไม่ได้มากค่ะพี่น้องกินแค่สองจาน เหมาะๆเลย ดูใครกินไก่เยอะเลย
ตัดสินใจณทันทีทันใด กินพริกตามลงไป
เห็นแก้วมันดีนะถ้าเข้าใจทำอ่ะเนาะเพราะว่า ไม่มีกลิ่นอะนะโอเคนะ
เผ็ดอู้
นั่นแหละต้มแซ่บครั้งแรกของฉันเนี่ย ถ้าเป็นผัดเป็นแกงเป็นอะไรทำเก่งอยู่หรอก แต่พวกต้มยำอะไรเงี้ยทำไม่ค่อยเป็น
ได้ใจเลยพี่น้องเอ้ยรสนัว แซ่บอีหลี
สงสัยจะเป็นวันสำคัญอะไรสักอย่างอะเนาะ
คนแน่นเมื่อวาน
ที่ร้านอะเพราะว่ามันขะย้ายสต็อกหมดเลย ช่องว่างระหว่างกลางอะเต็มที่หมดเลย
อ๋อเหรอ
อืม
พี่น้องเอ๋ย พี่น้องมากินน้ำกันนะคะพี่น้องจะรู้ว่า กินต้มแซ่บอยู่เมืองอังกฤษ แซ่บอีหลี ไม่มีที่ติ กินก่อน อันนี้อะไรมันเนี่ยมันใช่ไหม
เอ็นแก้ว
อ๋อ
ไม่มีมัน คอลลาเจน
เรียกเอ็นแก้วเหรอ
เอ็นแก้ว ไม่มีมันหรอกอันเนี้ย มันเป็นอย่างนี้ ต้มจนเปื่อยนะ โอ้กินเต็มที่เลยข้าวสองจานแล้ว
หิวทั้งวันเนาะ หิวข้าวทั้งวัน
ทำแล้วมันก็ทำอะไรมันก็ต้องทำให้เสร็จอะเนาะ ทำให้เสร็จมันก็คาใจอยู่
พี่น้องก็จะบอกพริกลงไปพี่น้องเบิ่งเด้อ
ไม่งั้นแป๊บนึง
บักพริกลงไปจ้ะมันเหมือนมันยังไม่แก่นะพี่หรือมันเป็นยังไง หรือไม่เข้าใจอ่ะพริกแก่มันเป็นยังไงหนูก็ยังไม่รู้ หนูรู้เดี๋ยวมันโตแล้วก็มากิน แต่บางอันมันโตแล้วมันก็ยังไม่แก่
ถ้ามันสุกแล้วรู้ไหมมันแก่
แต่ถ้าสุกแล้วรู้นั่นคือสุก ก็พี่เคยทำสวนพริกไม่ใช่เหรอ เคยทำปะ
เคยอยู่แต่มันตัดวัดแล้ว นานแล้ว
มันก็จะจำได้มั้งเนาะสู
โอ้ยมันไม่ได้มีหน้าที่ปลูกพริกอย่างเดียวเนาะ
แล้วเวลาก็ปลูกขายแล้วก็เขาจะเก็บไปช่วงไหน
ช่วงแก่แล้วช่วงสุกเนี่ยมันก็สุกสุกหอมๆพริกมันได้สุกพร้อมกันนะเนาะ <laughs> ผมยังไม่ตัดสักทีคุณชาย
ยัง
เราได้เงินล้านก่อนนะ
อู้ แซ่บนัวจ้ะพี่น้องแซ่บหลายแซ่บแห้ง อัน พาพี่น้องมากินต้มแซ่บนำกัน พาพี่น้องมากินไส้กรอกอีสาน
กินถั่วคนเดียวจะหมดกระปุกแล้ว
ไส้กรอกอีสานเนาะ
ไส้กรอกอีสานอร่อย
ไส้กรอกอีสาน
เจ้านี้ทำอร่อยมากเลยเนาะ
นั่นแหละอันพี่น้องยังไงก็ขอบคุณหลายๆเนาะมากินข้าวนำกันนะพี่น้องมานี่เนาะขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มัน ช่อง TAN Traveler คนเดินทางพี่น้องกับเพจก็กัน นะคะขอบคุณอันพี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะที่ว่า อันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อกดอันเบิ่งให้จบนะพี่น้องเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี